สวัสดีครับ วันนี้Le Barista ขอนำเสนอเครื่องบดกาแฟอัตโนมัติ แบบชาร์จสามารถชาร์จถ่านได้โดยใช้ที่ชาร์จโทรศัพท์มือถือนะครับ เราจะมาดูวิธีการใช้กันนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ เราก็เติมเมล็ดกาแฟลงไปในช่องแบบนี้นะครับ เมื่อได้เมล็ดกาแฟตามน้ำหนักที่ต้องการแล้วนะครับ เราก็ปิดด้านบนนะครับ เมื่อปิดฝาด้านบนเรียบร้อยแล้วให้กดปุ่มตรงนี้นะครับ เครื่องก็จะบดเมล็ดกาแฟตามความละเอียดของที่เราต้องการนะครับ ถ้าเมล็ดกาแฟนั้นเนี่ยมันมีความละเอียด มันมีความแข็งมาก เครื่องก็จะถอยให้แล้วก็บดใหม่นะครับ เครื่องนี้สามารถบดเม็ดกาแฟที่คั่วอ่อน และมีความแข็งได้ดีนะครับ เมื่อบดเมล็ดกาแฟเสร็จแล้ว เครื่องก็จะกลับสู่โหมดปกตินะครับ มันจะหยุดเองอัตโนมัตินี่นะครับ ถ้ามันเมล็ดกาแฟเจอเมล็ดที่แข็ง แล้วเครื่องติด เครื่องก็จะถอยเองแบบนี้นะครับ ใช้งานง่ายสามารถชาร์จถ่านได้ โดยเสียบสายชาร์จโทรศัพท์มือถือที่เป็น Type B ตรงนี้นะครับ ชาร์จประมาณ หนึ่ง ชั่วโมง ใช้งานได้ประมาณ หนึ่ง วันนะครับ นี่นะครับ เม็ดกาแฟที่บดออกมา เมื่อบดกาแฟหมดแล้วเนี่ย เครื่องจะหยุดเองโดยอัตโนมัติครับ ใช้งานง่ายบดกาแฟได้ละเอียดทั้งเมล็ดคั่วอ่อนคั่วกลางคั่วเข้มนะครับ นี่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ บดเสร็จเรียบร้อยแล้ว เครื่องก็จะหยุดเองครับ ขอบคุณครับ